บทที่ห้าสิบหก สถานการณ์คุกคามจิตใจ ด้านหลังลี้เลี่ยงห่วงเพิ่มคนสองคน หนึ่งเป็นชายกลางคนผอมสูง หนึ่งเป็นชายกลางคนล่ำสัน มือซ้ายถือลูกกลมเหล็กสองลูกกระทบกันดังติงตัง ได้ยินคนผอมสูงกล่าวเสียงเย็นชา เล่าชิก ท่านนี้เป็นยอดคนสารทิศใด กลับคิดใช้เลือดล้างสาพันแปดยุทธเรา เงยเองตะกุกตะกักว่าท่านพี่ ท่านนี้ท่านนี้คือ ลี้เล่งหวงกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าประกาศนามเองเถอะ ข้าพเจ้าลี้เล่งหวง คนผอมสูงและคนถือลูกกลมเหล็กหน้าแปลเปลี่ยนไป ถอยกายอย่างลืมตัวหนึ่งก้าว คนผอมสูงกระชากเสียงว่าวิเศษแท้ลี้เล่งหวง พวกเรากำลังสอหาท่าน ท่านกลับมาถึงที่นี้ลั่นปากว่าจะใช้เลือดล้างสาพันแปดจุด ลี้เล่งหวงกล่าวกับเงยเองว่าเงยฉิกตึงแก่ ไม่มาไม่ต้องหลบหลีก มาแล้วหลีกไม่พ้น ท่านจะบอกหรือให้ข้าพเจ้าบอกเอง เงยเองขยับเขยื้อนในเพื่อปากคิดกล่าวแต่แล้วกล้ำกลืนไว้สตรีสาวพลันกล่าวว่าให้เรากล่าวเถอะท่านพี่เรื่องราวเป็นเช่นนี้เราเพิ่งอุ้มบุตรชายของเทพพยดาบมาให้มันนำแก้วผลึกชิ้นนั้นมาแลกเปลี่ยนบุตรชายมันกลับไปคนผอมสูงผงกศีรษะชมเชยว่ากระทำได้ประเสริฐมันมอบแก้วผลึกชิ้นนั้นออกมาหรือไม่ไม่ได้มอบมันบอกว่ามันกำนันแก่ผู้อื่นแล้วคนผอมสูงหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่ามันเข้าใจว่าพวกเราเป็นทารกอมมือหรือคนถือลูกกลมเหล็กกล่าวเสริมขึ้นมันหากไม่มอบแก้วผลึกชิ้นนั้นออกมาอย่าหมายได้บุตรชายของมันกลับไป คนผอมสูงสำทับว่าท่านได้ยินหรือไม่นี้เหล่งหวงกล่าวเสียงเย็นชาท่านก็สมควรได้ยินคำพูดสุดท้ายของข้าพเจ้าบุตรชายข้าพเจ้าได้รับอันตรายแม้สักขุมคนหนึ่งข้าพเจ้าจะใช้เลือดล้างสาพันแปดจุดคนถือลูกกลมเหล็กกระชากเสียงบางคุยเคืองอักโขนักมันตวัดมือซ้ายลูกกลมเหล็กทั้งสองลูกพุ่งวาบจากมือแบ่งเป็นหนึ่งหน้าหนึ่งหลังคล้ายดาวตกขับจันทร์ สัดใส่กลางหลังลี้เล่งห่วงลี้เล่งห่วงกระทั่งศีรษะก็ไม่เหลียวกลับ ตวัดดาบพร้อมฝักสะบัดวูบหนึ่งเสียงทึบเมื่อกระแทกลูกกลมเหล็กลูกแรกกระดอนขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกมือหนึ่งรวบคว้าไปด้านหลังกับคว้าลูกกลมเหล็กลูกที่สองไว้ในกำมือราวกับกลางหลังมีในตางอกเงยเข้าปานพอคลายนิ้วมือออกลูกกลมเหล็กลูกนั้นก็ถูกกำลังภายในบีบเค้นเป็นขนมเปี๊ยะเหล็กอันหนึ่งตกลงบนพื้นคนถือลูกกลมเหล็กหน้าแปรเปลี่ยนไปดึงแส้เหล็กจากวางเอวเส้นหนึ่งหวดลงยังศีรษะด้านหลังของลี้เล่งห่วงทันใดประกายดาบวูบขึ้นวูบเพียงแวบเดียวเท่านั้นเห็นแส้เหล็กเส้นนั้นปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าลี้เล่งห่วงหันขวับกลับไปปลายดาบเย็นเยียบจอคุกคามกับคอหอยคนถือลูกกลมเหล็กดาบที่รวดเร็วสุดยอดของลี้เล่งห่วงนี้สะกดไปทั่วทั้งบริเวณ คนผอมสูงเลื่อนมือมายังวางเอวแต่ไม่กล้าเคลื่อนไหวลี้เล่งห่วงเพียงเพ่งตากราดเกรี้ยวครอกลุ่มคุกคามคนถือลูกกลมเหล็กไม่ว่ากล่าวและไม่เคลื่อนไหว คนถือลูกกลมเหล็กตัดใจพลิ้มตาลงกล่าวว่าผู้แสหลีหากเก่งกล้าก็กำนันเราดาบหนึ่งหลีเล่งห่วงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าข้าท่านรังแต่แปดเปื้อนดาบวิเศษของข้าพเจ้าข้าพเจ้าสามารถนำท่านแลกเปลี่ยนกับบุตรชายข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาทำเช่นนั้นกล่าวจบรังดาบกลับสอดคืนฝักถอยกายเป็นก้าวกวาดตาไปยังเงยเองกล่าวว่าเงยฉิกตึงแก่โปรดอุ้มทารกของข้าพเจ้าออกมาเงยเองมีสีหน้าลำบากใจกล่าวว่า นี่ คนผอมสูงตวาดเสียงเย็นชาผู้แซ่หลีท่านกำลังฟันไปลี้เล่งห่วงทราบกระจ่างแก่ใจโดยส่วนตัวของเงยเองมันยินยอมคืนทารกให้แต่หากทำเช่นนั้นมันจะไม่ได้รับการอภัยจากสาพันแปดยุทธนับเป็นที่ลำบากใจแก่มันยิ่งดังนั้นลี้เล่งห่วงไม่สอหาเงยเองอีกหันกายไปยังคนผอมสูงกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าหัวหน้าที่สองไม่ยินยอมหรือคนผอมสูงกล่าวเสียงเย็นชานอกจากท่านมอบแก้วผลึกที่นั้นออกมาไม่เช่นนั้นยาไม้ได้บุตรชายท่านกลับไปลีเล่งห่วงหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวว่าประเสริฐท่านหัวหน้าที่สองพวกเราทดลองดูพลางสืบเท้าเข้าหาคนผอมสูงคนผอมสูงใจหายวาบกระชากเสียงว่าท่านไม่ต้องการบุตรชายท่านจริงๆหรือหลีเล่งห่วงกล่าวเสียงเย็นชาข้าพเจ้าต้องการดูว่าผู้ใดกล้าแต่ต้องบุตรชายข้าพเจ้า เอ่ยถึงตอนนี้คุกคามถึงเบื้องหน้าคนผอมสูงสามเสียค่อยหยุดยั้งลงเพ่งสายตาครอบคลุมใสมันไม่ได้ยกดาบขึ้นแต่คนในบริเวณล้วนทราบลีเลี่ยงหวงไม่ต้องยกดาบก็สามารถจู่โจมดาบรวดเร็วดุจสายฟ้าอาศัยหัวหน้าที่สองของสหพันธ์แปดยุทธผู้นี้ต้องไม่รวดเร็วกว่ามันเด็ดขาด คนผอมสูงหน้าแปรเปลี่ยนไปแต่สะกดกลั้นใจไม่ล่าถอยส่งเสียงร้องว่าน้องสะใภ้ขอเพียงมันกล้าแต่ต้องเราท่านก็ทำลายทารกนั้นลีเลี่ยงหวงเคลื่อนไหวแล้วยกดาบขึ้นช้าๆอากับกิริยาของมันแช่มช้ายิ่งแต่กลับเป็นผลคุกคามต่อคนผอมสูงอย่างใหญ่หลวงคนผอมสูงร้องเตือนว่าน้องสะใภ้สตรีสาวหันกายไม้เข้าสู่ภายในตึกลีเลียงหวงกล่าวเสียงเย็นชาเงยชิกตึงแกข้าพเจ้าลั่นปากไปแล้วเงยเองพลันยกมือต่อภรรยาตนเองสั่งว่าช้าไว้ภรรยาของมันจะอย่างไรเชื่อฟังวาจามันดังนั้นชะงักเท้าลงคนผอมสูงร้องโพล่งว่าเล่าฉิกเงยเองกล่าวเสียงเย็นชาท่านพี่เราเป็นผู้ออกความคิดและลงมือกระทำเราสองสามีภรรยาต้องให้ล้มลงทั้งคู่ก็ไม่นับเป็นอย่างไรได้แต่หากกระทบกระเทือนถึงพวกท่านทั้งหลายเราก็ไม่อาจรับผิดชอบแล้วพลันหันความมายังลี้เล่งห่วงกล่าวว่าลีไตเหียบที่ทำแก้วผลึกชิ้นนั้นหลุดลอยไปเป็นเราตามเหตุผลเราสมควรทวงถามกลับคืนมาตอนนี้ที่ลักพาบุตรชายท่านมาก็เป็นเราลีไตเหียบโปรดสอหาเราแต่ผู้เดียว ยามใดที่เราล้มลงลีไตเหียบก็อุ้มบุตรชายท่านไปได้เงยเองนับเป็นลูกผู้ชายคนหนึ่งทราบว่าสาพันแปดยุทธไม่ใช่คู่มือของลี่เลี่ยงหวงมันไม่ต้องการกระทบกระเทือนถึงพี่น้องทั้งหลายแต่ไม่อาจคืนทารกแก่ลี่เลี่ยงหวงในลักษณะนี้ได้แต่เสียสละตนเองเพื่อรักษาเกียรติภูมิของสาพันแปดยุทธไว้ลี่เลี่ยงหวงเป็นชนชั้นใดในเลยไม่เข้าใจต้องลอบโพกศีรษะชมเชย มันความจริงไม่ต้องการทำร้ายเงยเองเมื่อเป็นเช่นนี้ยิ่งไม่ต้องการทำร้ายเงยเองแล้วแต่เงยเองเมื่อลั่นปากตราบใดที่เงยเองไม่ล้มลงจะไม่ปล่อยให้มันอุ้มทารกไปเด็ดขาดมันไม่อาจหักใจทำร้ายเงยเองแน่นอนมันยิ่งไม่อาจสละทอดทิ้งทารกหลีเลี่ยงห่วงกล่าวช้าๆเงยชิกตึงแก่ท่านสร้างปัญหายุ่งยากใจแก่ข้าพเจ้าสีหน้าเงยเองปรากฏแววพลุ่งพล่านเล็กน้อยกล่าวว่าไม่มีใดยุ่งยากใจมันยื่นมือหยิบฉวยดาบจากชายฉกรรจ์ผู้หนึ่งกล่าวว่าลีแต่เหียบเชิญลงมือเถอะสตรีสาวพลันพลิ้วปราดไปกล่าวว่าลีแต่เหียบสามีภรรยาความจริงเป็นนกร่วมพนาท่านนับเราอีกคนหนึ่งเงยเองตัดบทว่าท่านล่าถอยกลับไป ยามใดที่เราล้มลงท่านก็คืนทารกแก่ลีแต่เหียบเงยเองไม่ไว้วางใจพี่ร่วมสาบานทั้งสองจึงกำชับภรรยาเช่นนี้จนใจที่สตรีสาวไม่เข้าใจร้องว่าไม่เงยเองเบื้องตาสาดประกายเย็นเยียบกล่าวว่าท่านกล้าไม่เชื่อฟังเรายังไม่รีบไปหรือ สตรีสาวค่อยเข้าใจแล้วก้มศีรษะหันกายมาจากไปคนผอมสูงพลันตวาดว่าช้าไว้เล่าฉิกขอเพียงท่านกล้าอุ้มทารกออกมาพวกเราจะสะบั้นไมตรีในบัดดลเงยเองพลันหันขวับไปกล่าวว่าท่านพี่เราทำเช่นนี้ยังไม่เพียงพอหรือ คนผอมสูงไม่แยแสสนใจเงยเองสั่งว่าพวกเราพวกเจ้าไปยังด้านหลังสองคนคุมตัวทารกนั้นให้กับเราชายฉกรรจ์หลายคนคิดเคลื่อนไหวลี้เลี่ยงหวงพลันกล่าวเสียงเย็นชา ผู้ใดกล้าเคลื่อนไหวอย่าได้โทษว่าคมดาบข้าพเจ้าไรไมตรีเพลงดาบที่รวดเร็วสุดยอดของลี้เลี่ยงหวงเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาคนทั้งหมดแล้วมันพอลั่นปากเช่นนี้ยังมีผู้ใดกล้าเคลื่อนไหวคนผอมสูงอับอายกลายเป็นโทสะตวาดว่าพวกเจ้าหูหนวกแล้วลี้เลี่ยงหวงแข็นหัวเราะกล่าวว่าหัวหน้าที่สองท่านใหญ่ไม่ไปเอง นี่คนผอมสูงลังเลแล้วกล่าวจากแกจริง มันไม่กล้าไปแต่ท่ามกลางน้องพี่จำนวนมากแค่นี้หัวหน้าที่สองแห่งสหพันธ์แปดยุทธหากไม่กล้าไปจะแบกหน้าอยู่ได้อย่างไรมันตัดสินใจขบกรามโกรธกล่าวว่าตกลงเราจะไปผู้แสลีหากเก่งกล้าสามารถก็กำนันเราดาบหนึ่ง พางก้าวยาวๆไปด้านหลังเสียงเคร่งเมื่อลีเล่งห่วงชักดาบจากฝักกล่าวว่าหัวหน้าที่สองต่อให้เป็นสัตว์เดรัจฉานยังมีความคิดปกป้องลูกในไส้ท่านหากไม่หยุดยั้งอย่าได้ตำหนิใต้ดาบลีเล่งห่วงไร้ไมตรีหยุดไวคนผอมสูงพลันวิ่งปราดไปด้านหลังลีเล่งห่วงสูดลมหายใจคำหนึ่งกล่าวว่าหัวหน้าที่สองเป็นท่านบีบบังคับข้าพเจ้าพลันลอยตัวขึ้นโถมปราดเข้าหาคนผอมสูงเงยเองพลันตวาดว่าลีแต่เหียบยังดาบไว้ไมตรีเสียงดังคนเคลื่อนไหวพุ่งโถมเข้าหาลีเล่งห่วงคำพูดของเงยเองไม่อาจบอกว่าไม่รวดเร็วแต่ยังชักช้ากว่าดาบของลีเล่งห่วงวูบหนึ่งเห็นประกายดาบวูบขึ้นแวบคนผอมสูงส่งเสียงร้องคำหนึ่งเกลือกลิ้งร่างกับพื้นทอดหนึ่งแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวเงยเองใจสะท้านปานจะขาดร้อนร้องว่าลีแต่เหียบทันพลิกดาบวูบหนึ่งฟันใส่ลีเล่งห่วงอย่างหักโหมลีเล่งห่วงขวางดาบปิดป้องเสียงโลหะปะทะกันดังตึงประกายไฟแลบพุ่งเงยเองถูกกระแทกถอยไปสองก้าวดาบเลยกล้ากระดอนขึ้นแทบหลุดกระเด็นจากมือ ได้ยินลีเล่งห่วงกล่าวว่าเงยฉิกตึงแก อย่าได้พลุ่งพล่านข้าพเจ้าเพียงจู่โจมสันดาบต่อมันเงยเองงงงันวูบเลี้ยวหน้าไปยังคนผอมสูงจริงดังที่ว่าตลอดทั้งร่างคนผอมสูงในเลยมีริ้วรอยบาดแผลหรือคราบโลหิตมันประสานมือกล่าวว่าขอบคุณลีแต่เหียบยังดาบไว้ไมตรีเงยเองสำนึกพระคุณดุจเดียวกันโอบดาบเสมออกกล่าวว่าลีแต่เหียบตอนนี้ถึงรอบพวกเราทั้งสองแล้วลีเล่งหวงกล่าวว่าเงยฉิกตึงแก่มิอาจไม่พิสูจน์ความเป็นตายกับข้าพเจ้ามิผิดอย่างนั้นเงยฉิกตึงแก่จู่โจมกระบวนท่าเถอะเงยเองกล่าวว่ากับผู้แซงเงยลีแต่เหียบไม่ต้องยั้งดาบไว้ไมตรีมันพลิกข้อมือจู่โจมออกกลับพุ่งใส่จุดสำคัญของลีเล่งหวงลีเล่งหวงขยับกายวูบหลบหลีกจากรัศมีดาบเงยเองสะบัดดาบฟันขวางกวาดใส่วางเอวลีเล่งหวงลีเล่งหวงงายร่างตนบนใช้ออกด้วยท่วงท่าสะพานเหล็กอันพื้นเพธรรมดาเงยเองเลิกคิ้วสูงสืบเท้ามาครึ่งก้าวเบี่ยงข้อมือลดดาบกรีดใส่ทรวงอกท้องน้อยลีเล่งหวงความรวดเร็วของการพลิกแพลงกระบวนท่าเป็นที่น่าแตกตื่นตระหนกมีคาดลีเล่งหวงพลันตวัดเท้าขึ้นเท้านี้พอดีเตะใส่ข้อมือขวาเงยเองดาบเหล็กกล้าปลิวกระเด็นหลุดจากมือเงยเองเพิ่งสถานคราหนึ่งลีเล่งหวงก็พลิกตัวขึ้นบรรลุถึงข้างกายเงยเองฟันดาบใส่ต้นคอเงยเองดุจสายฟ้า สตรีสาวแตกตื่นจนควันนี้ดีฟอกรีดร้องออกมาสุดเสียง จบบทที่ห้าสิบหก